นะคะ ใช้กล้องเดียวนะคะทุกคนใช้กล้องเดียวกล้องหน้าเดี๋ยวเราจะย่องใช้กล้องเดียวค่ะ ฝนตกนะคะทุกคนฝนตกเนาะ นะคะ ใช้กล้องเดียวนะคะทุกคนใช้กล้องเดียวกล้องหน้าเดี๋ยวเราจะย่อง วันนี้ที่บ้านฝนตกนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะถ่าย บรรยากาศฝนให้ดูนะคะทุกคนเนาะใช้กล้องหน้านะคะทุกคนขี้เกียจตัดต่อเนาะแฉะๆนะคะทุกคนแฉะๆเนาะ นี่เนาะจะเดินออกมาทางด้านหลังนะคะทุกคนเห็นราวผ้าเห็นราวผ้าไหมคะทุกคนราวผ้าเขาเก็บผ้ากันหมดแล้วนะคะนะฝนตกเนาะราวแสงสว่างกลางกลางป่าหญ้าสักนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้รู้สึกมันต้นไม้มันบังนะคะนะ แสงสว่างกลางกลางป่าหญ้าสักนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้รู้สึกมันต้นไม้มันบังนะคะนะ ผ้าพุ่งออกข้างนอก นะคะบรรยากาศฝนตกเดี๋ยวเราจะเดิน เดินไปอีกนิดนึงนะคะนะให้ให้เห็นแสงสว่างอ่ะ ด้านหลังบรรยากาศสดชื่นมากค่ะทุกคนเนาะก็ ไอ้ดอก ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ ต้นหมากเหมือนดอกหมากนะตรงนี้นะ นี่นะคะนะทุกคนฝนตก บรรยากาศก็มาถ่ายฝนนะคะกะว่าจะให้จะให้ดูฝนที่ที่ตกเยอะๆนะคะนะตอนนี้ยังไม่เยอะนะแต่มืดหมดอะค่ะทุกคนมืดหมดเลยนะคะนะนี่ ก็ต้นไม้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ว่ามืดฟ้ามัวดินค่ะกำลังตกมากๆค่ะกำลังกำลังจะตก เยอะๆอะค่ะแต่ว่า ไม่เยอะนะคะนะมืดฟ้ามัวดินมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ว่ามืดฟ้ามัวดินค่ะกำลังตกมากๆค่ะกำลังกำลังจะตก เยอะๆอะค่ะแต่ว่า ไม่เยอะนะคะนะมืดฟ้ามัวดินมา ที่นั่งนะคะนะที่นั่งนะทุกคนที่นั่งที่อะไรเนี่ยเพิงเนี่ยนะคะนะ ก็ นะก็ส่องด้านหลังให้ดูนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ วันนี้ที่บ้านฝนตกนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะถ่าย บรรยากาศฝนให้ดูนะคะทุกคนเนาะใช้กล้องหน้านะคะทุกคนขี้เกียจตัดต่อเนาะเฉยๆนะคะนะทุกคน ฝนตกนะคะ ฝั่งนี้ก็ตกรถนะคะ มีทั้งป่ามีทั้งรถมีทั้งแบบที่นั่งเล่นนะคะนะนี่นะคะก็ กระชุ่มกระชวยกันไปเลยนะคะนะถ้าได้ดูเป็นเช่นนี้นะคะนะทุกคนเป็นเช่นนี้คือบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนฝนตกเนาะเดินลงมาจากบ้านอันนั้นเป็นที่ เป็นที่อะไรนะที่พักพิง ทำวิดีโอส่งไปนะคะ บรรยากาศแบบนี้หาดูไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะคะทุกคนฝนตกแบบว่า มีทั้งป่ามีทั้งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามืดฟ้ามัวดินค่ะกำลังตกมากๆค่ะกำลังกำลังจะตก เยอะๆอะค่ะแต่ว่า ไม่เยอะนะคะนะมืดฟ้ามัวดินมาเฉยๆนะคะนะทุกคน ฝนตกนะคะ ฝั่งนี้ก็ตกนะคะนะเราเราใส่หมวกมานะคะไม่ได้เอาร่มออกมาเราใส่หมวกมาไม่ได้เอาร่มออกมาเอามา วันนี้ที่บ้านฝนตกนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะถ่าย บรรยากาศฝนให้ดูนะคะทุกคนเนาะใช้กล้องหน้านะคะทุกคนขี้เกียจตัดต่อเนาะดูแบบนี้เนาะ นะคะนะก็ นะคะแล้วทุกคนคนก็เดินมาเนาะเราก็หลบคน หลบคน หลบคนก็ดูให้ดูกันคุณที่ดูวิดีโอนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ next วิดีโอนะคะทุกคน นะคะ ใช้กล้องเดียวนะคะทุกคนใช้กล้องเดียวกล้องหน้าเดี๋ยวเราจะย่องเป็นเช่นนี้นะคะนะทุกคนเป็นเช่นนี้คือบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนฝนตกเนาะเดินลงมาจากบ้านอันนั้นเป็นที่ เป็นที่อะไรนะที่พักพิงไอ้ดอก ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ ต้นหมากเหมือนดอกหมากนะตรงนี้นะ นี่นะคะนะทุกคนฝนตก บรรยากาศก็ไอ้ดอก ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ ต้นหมากเหมือนดอกหมากนะตรงนี้นะ นี่นะคะนะทุกคนฝนตก บรรยากาศก็เข้าไปตรงนี้นะคะนะเดินผ่าฝนแล้วค่ะทุกคนเราเดินผ่าฝนแล้วนะคะฝนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ไอ้ดอก ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ ต้นหมากเหมือนดอกหมากนะตรงนี้นะ นี่นะคะนะทุกคนฝนตก บรรยากาศก็ นะคะ ใช้กล้องเดียวนะคะทุกคนใช้กล้องเดียวกล้องหน้าเดี๋ยวเราจะย่องตอนนี้กำลังตกมืดฟ้ามัวดินนะคะนะทุกคน นี่เดินเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็วิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากนะคะทุกคนขอบคุณแฉะๆนะคะทุกคนแฉะๆเนาะ นี่เนาะจะเดินออกมาทางด้านหลังนะคะทุกคนเห็นราวผ้าเห็นราวผ้าไหมคะทุกคนราวผ้าเขาเก็บผ้ากันหมดแล้วนะคะนะฝนตกเนาะราวไปดอก ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ ต้นหมากเหมือนดอกหมากนะตรงนี้นะ นี่นะคะนะทุกคนฝนตก บรรยากาศก็รถนะคะ มีทั้งป่ามีทั้งรถมีทั้งแบบที่นั่งเล่นนะคะนะนี่นะคะก็ กระชุ่มกระชวยกันไปเลยนะคะนะถ้าได้ดู ทำวิดีโอส่งไปนะคะ บรรยากาศแบบนี้หาดูไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะคะทุกคนฝนตกแบบว่า มีทั้งป่ามีทั้งแฉะๆนะคะทุกคนแฉะๆเนาะ นี่เนาะจะเดินออกมาทางด้านหลังนะคะทุกคนเห็นราวผ้าเห็นราวผ้าไหมคะทุกคนราวผ้าเขาเก็บผ้ากันหมดแล้วนะคะนะฝนตกเนาะราวผ้า ด้านหลังบรรยากาศสดชื่นมากค่ะทุกคนเนาะก็ แสงสว่างกลางกลางป่าหญ้าสักนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้รู้สึกมันต้นไม้มันบังนะคะนะ ดูแบบนี้เนาะ นะคะนะก็ นะคะแล้วทุกคนคนก็เดินมาเนาะเราก็หลบคน หลบคน หลบคนก็ดูให้ดูกันเข้าไปตรงนี้นะคะนะเดินผ่าฝนแล้วค่ะทุกคนเราเดินผ่าฝนแล้วนะคะฝนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ว่ามืดฟ้ามัวดินค่ะกำลังตกมากๆค่ะกำลังกำลังจะตก เยอะๆอะค่ะแต่ว่า ไม่เยอะนะคะนะมืดฟ้ามัวดินมาค่ะ ด้านหลังบรรยากาศสดชื่นมากค่ะทุกคนเนาะก็ แฉะๆนะคะทุกคนแฉะๆเนาะ นี่เนาะจะเดินออกมาทางด้านหลังนะคะทุกคนเห็นราวผ้าเห็นราวผ้าไหมคะทุกคนราวผ้าเขาเก็บผ้ากันหมดแล้วนะคะนะฝนตกเนาะเราเป็นเช่นนี้นะคะนะทุกคนเป็นเช่นนี้คือบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนฝนตกเนาะเดินลงมาจากบ้านอันนั้นเป็นที่ เป็นที่อะไรนะที่พักพิงผ้าพุ่งออกมาข้างนอก นะคะบรรยากาศฝนตกเดี๋ยวเราจะเดิน เดินไปอีกนิดนึงนะคะนะให้ให้เห็นแสงสว่างมาถ่ายฝนนะคะกะว่าจะให้จะให้ดูฝนที่ที่ตกเยอะๆนะคะนะตอนนี้ยังไม่เยอะนะแต่มืดหมดอะค่ะทุกคนมืดหมดเลยนะคะนะนี่ ก็ต้นไม้ตอนนี้กำลังตกมืดฟ้ามัวดินนะคะนะทุกคน นี่เดินเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็วิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากนะคะทุกคนขอบคุณรถนะคะ มีทั้งป่ามีทั้งรถมีทั้งแบบที่นั่งเล่นนะคะนะนี่นะคะก็ กระชุ่มกระชวยกันไปเลยนะคะนะถ้าได้ดู วันนี้ที่บ้านฝนตกนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะถ่าย บรรยากาศฝนให้ดูนะคะทุกคนเนาะใช้กล้องหน้านะคะทุกคนขี้เกียจตัดต่อเนาะคุณที่ดูวิดีโอนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ next วิดีโอนะคะทุกคน วันนี้ที่บ้านฝนตกนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะถ่าย บรรยากาศฝนให้ดูนะคะทุกคนเนาะใช้กล้องหน้านะคะทุกคนขี้เกียจตัดต่อเนาะดูแบบนี้เนาะ นะคะนะก็ นะคะแล้วทุกคนคนก็เดินมาเนาะเราก็หลบคน หลบคน หลบคนก็ดูให้ดูกันที่นั่งนะคะนะที่นั่งนะทุกคนที่นั่งที่อะไรเนี่ยเพิงเนี่ยนะคะนะ ก็ นะก็ส่องด้านหลังให้ดูนะคะเนี่ยเห็นไหมคะคุณที่ดูวิดีโอนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ next วิดีโอนะคะทุกคน คุณที่ดูวิดีโอนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ next วิดีโอนะคะทุกคน ใช้กล้องเดียวค่ะ ฝนตกนะคะทุกคนฝนตกเนาะ มันจะแฉะๆนะคะทุกคนแฉะๆเนาะ นี่เนาะจะเดินออกมาทางด้านหลังนะคะทุกคนเห็นราวผ้าเห็นราวผ้าไหมคะทุกคนราวผ้าเขาเก็บผ้ากันหมดแล้วนะคะนะฝนตกเนาะเราเข้าไปตรงนี้นะคะนะเดินผ่าฝนแล้วค่ะทุกคนเราเดินผ่าฝนแล้วนะคะฝนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ วันนี้ที่บ้านฝนตกนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะถ่าย บรรยากาศฝนให้ดูนะคะทุกคนเนาะใช้กล้องหน้านะคะทุกคนขี้เกียจตัดต่อเนาะดูแบบนี้เนาะ นะคะนะก็ นะคะนะทุกคนคนก็เดินมานะเราก็หลบคน หลบคน หลบคนก็ดูให้ดูกามาถ่ายฝนนะคะกะว่าจะให้จะให้ดูฝนที่ที่ตกเยอะๆนะคะนะตอนนี้ยังไม่เยอะนะแต่มืดหมดอะค่ะทุกคนมืดหมดเลยนะคะนะนี่ ก็ต้นไม้รถนะคะ มีทั้งป่ามีทั้งรถมีทั้งแบบที่นั่งเล่นนะคะนะนี่นะคะก็ กระชุ่มกระชวยกันไปเลยนะคะนะถ้าได้ดูตอนนี้กำลังตกมืดฟ้ามัวดินนะคะนะทุกคน นี่เดินเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็วิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากนะคะทุกคนขอบเข้าไปตรงนี้นะคะนะเดินผ่าฝนแล้วค่ะทุกคนเราเดินผ่าฝนแล้วนะคะฝนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ทำวิดีโอส่งไปนะคะ บรรยากาศแบบนี้หาดูไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะคะทุกคนฝนตกแบบว่า มีทั้งป่ามีทั้งใช้กล้องเดียวค่ะ ฝนตกนะคะทุกคนฝนตกเนาะ